สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Figure-rise Standard นะครับ MACHINEDRAMON นะ จากในซีรีส์ของ digimon นั่นเองนะครับ ซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ และราคาก็มากกว่าเพื่อนเลยคืออยู่ที่ สองพัน บาทนะฮะ ประมาณ สองพัน สองพันหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ ห้า นะครับ ในซีรีส์ของตัว digimon เองนะครับ เอ่อตัวนี้นี่เมื่อถือบนมือนี่จะใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ ในส่วนของ MACHINEDRAMON นะฮะถ้าชื่อญี่ปุ่นก็คือมุเกนนะ มุเกนดรามอนนะครับ แล้วก็ตัว part อาวุธนะครับที่เป็นตัวนี้ Infinity Cannon นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นกรงเล็บนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็นเหมือนสว่านนะฮะ เป็นสว่านที่สามารถแยกนะครับ เออกลางได้นะฮะ ตามนี้ ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ทั้งตัวเนี่ยจะเน้นไปในทางสีเงินนะฮะ สีเงินเงานะครับ และจะมี part ชิ้นใสสีแดง ซึ่งด้านในจะเป็นตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์สีเงินนะฮะ สวยงามนะครับ เพิ่มความเงานะครับ และดวงตาของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ไม่ใช่ดวงตานะครับ ซึ่ง หน้ากล่อง ก็ชัดเจนนะฮะว่าดวงตามันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ สำหรับใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ประกอบง่ายมากนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ แต่ว่าผมก็ต่อไปถ่ายไปก็อยู่ที่เรา ชั่วโมงนิดๆนะฮะ อยู่ที่ชั่วโมงนิดๆ จะยากในการต่อจริงๆก็คือในส่วนของการ ร้อยนะฮะ ร้อยเส้นลวด ก็คือตรงที่หางแล้วก็ตรงที่คอเท่านั้นเองนะครับ เสียเวลาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ส่วนประกอบชิ้นอื่นๆง่ายมาก โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับกันแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ขอปรับมุมกล้องนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เนื่องจากตัวมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ลักษณะการยืนนะครับ เขาสามารถยืนตรงได้นะครับ เมื่อทำยืนตรงนะครับ ตามนี้ตั้งแต่ตัวเท้านะครับ จนถึง part อาวุธปืนเนี่ยจะอยู่ที่ราว ยี่สิบแปด เซนนะครับ และด้านข้างนะครับ ตั้งแต่หัวถึงหางนะครับ วัดได้อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า เซนนะฮะ และในส่วนของชิ้นของตัวไหล่เนี่ย มันสามารถขยับยื่นออกมาได้อย่างนี้นะครับ นี่ จากซ้ายและขวาเมื่อเทียบกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ นี่ และด้วยกิมมิคในลักษณะท่ายืนนะครับ ก็จะต้องมีการงอเข่านะครับ นิดหน่อยอย่างนี้ นะครับ ในการยืนเป็นเหมือนตัวไดโนเสาร์แล้วกันนะ อ่ะ ตามนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวร้ายนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปนี่ ชิ้นแขนหลุดง่ายมากนะครับ เรียกว่าง่ายเลย หลุดง่ายเกินไปด้วยซ้ำ มันยืนได้ในลักษณะทั้งตัวตรงนะครับ แล้วก็ตัวแบบตัวไดโนเสาร์นะฮะ ตามนี้ นี่ ก็ยังไม่ได้ขยับอะไรให้ดูมากเท่าไหร่นะ ทีนี้มาดูในส่วนของกิมมิคตรงปากดีกว่า เรียกว่าสวยงามนะครับ นี่ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นชิ้นยางนะครับ นิ่มๆนะครับ การใส่ก็คือใส่ให้สุดล็อกของเขานะครับ มันก็จะช่วยโยกนะครับ ในส่วนของจังหวะอันนี้ไปมา ตรงนี้เป็นเส้นลวดนะครับที่ร้อยลงไป ถ้าใครได้ดูในคลิปตัว Build Up นะฮะ จะเห็นอยู่นะครับว่าเทคนิคในการใส่ของผมนั้นทำยังไง เช่นเดียวกันกับด้านหลังนะครับ จะเป็นแกนเส้นลวดอยู่ด้านในนะครับ ชิ้นตรงหางเนี่ย เอ่อ เรียกว่าถ้าขยับบ่อยๆ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะหลุดได้ง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้ร้อยถูกตามในคู่มือนะ อันนี้ร้อยถูกในคู่มือ คือดูสองรอบแล้ว ถึงมันจะดูสเปะสปะก็เถอะนะ แต่จริงๆมันร้อยถูกนะครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนของตัว Infinity Cannon นะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีชิ้นแดงนะครับ ชิ้นใส่สีแดงอยู่ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้น part สีแดงนะครับ ทำให้เป็นเหมือนเส้นพลังงานวิ่งนะครับสำหรับตรงนี้ขยับได้นะฮะ ตามนี้เป็นบอลจอยชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของจุดขยับแขนเนี่ย ตัวนี้มันจะใช้ พี ซี นะฮะ เป็น พี ซี ชิ้นใหญ่แล้วมันเป็นรอยหยักของใน พี ซี ที่อยู่ด้านในนะครับ Feeling หรือการทัชการจับเนี่ย เออมันจะมีความรู้สึกเป็นเหมือนเฟืองนะครับ อันนี้คือต้องมาจับเองต้องซื้อไปจับดูนะครับ มันจะแบบกึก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 นะครับ feeling แบบดีมากนะฮะ part ชิ้นใสนะครับ ทุกชิ้นเลย ด้านในเราจะติดด้วยตัวสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ มันจึงมีความเงานะฮะ เห็นไหมอันนี้จุดนี้จะเห็นความเงามากหน่อย ย้ำอีกทีนะ ดวงตาอยู่ตรงนี้นี่ ดวงตาเขาอยู่นี้ อันนี้ไม่ใช่ตานะครับ อ่ะ แล้วก็เอ่อตรงนี้นี่ แขนสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจุดที่เหมือนกันก็คือตรงนี้จะหลวมนะฮะ หลวมเลย เรียกว่าหลวมเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดขยับนะครับ หนึ่งจุดนะฮะ นี่ แล้วก็อันนี้จะกางได้นะครับ ให้ลักษณะเป็นเหมือนสว่านนะครับ แต่ว่ามันจะกางอ๋อแล้วก็มันเป็นตัว C-clip นะฮะ หลุดง่าย หลุดกลางอากาศกันแบบนี้เลย แล้วจะมีอีกจุดหนึ่งนะฮะที่เป็น C-clip เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลุดง่ายเช่นเดียวกัน ในส่วนของตัวหน้าอกนั่นเองนะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กะว่าจะไม่ตัดต่อนะ สมมติตัดต่อจนได้ ที่หน้าอกนะฮะ ก็สามารถเปิดได้นะครับ เป็น C-clip เหมือนกันนะครับ ก็ระวังมันจะหลุดอีกเช่นเดียวกันนะฮะลองปิดกลับซิอ่า ไม่หลุด แต่ว่าตอนเล่นนะมีหลุดบ้างนะครับ ชิ้นท้องนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ถูกตามคู่มือนะครับ ก็จะไล่สีเป็นตัวน้ำเงินแดงเงินนะฮะ แล้วก็น้ำเงิน ฝั่งนี้ก็จะเป็นสลับนะฮะ เป็นเงินและแดงนะครับ ซึ่งในคู่มือเขาจะเป็น รูปสีให้ดูอยู่แล้วนะครับ ก็เอาเทียบจุดเช็คตรงนั้นด้วยแล้วกันนะครับ ตรงตะแกรงนะครับ ตรงตะแกรงนะครับ ตรงเป้าด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นแยกนะครับ แล้วก็ต่อมาจุดขยับขานะครับ จะให้ feeling เดียวกันนะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนเฟืองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นเอ่อเหมือนหัวกะโหลกนะครับ จะเป็นสติกเกอร์สามชิ้นก็คือดวงตาและจมูกนะครับ เมื่อเราขยับนะครับ ก็จะเป็นเหมือนอ้าปากนะ เหมือนเดิมนะฮะ feeling หรือ touch ในการจับความรู้สึกนะฮะ จะเป็นเหมือนเฟืองนะครับ เนื่องจากตัว พี ซี นั่นเองนะครับ และตัวเท้านะครับ นี่ และชิ้นนี้ขยับได้นะครับ ตัวกรงเล็บทั้ง สาม ชิ้นนะฮะ แยกจากกันแน่นอนถ้าใครได้ดูในส่วนของตัว Build Up จะได้เห็นตรงนั้น สำหรับแขนด้านนี้นะครับ ตัวกรงเล็บนะครับ ก็ขยับได้นะครับ แยกชิ้นนะฮะ นี่ ก็คือขึ้นลงเท่านั้นนะฮะ บิดแยกออกจากกันไม่ได้นะครับ และท่อนนี้หมุนได้รอบนะฮะ นี่ ถ้าถามว่าตัวนี้ชอบนะครับ หรือว่าจุดเด่นของเขาจริงๆอ่ะ คือตรงไหน มันคือตรงพวกนี้นะฮะ จุดขยับของคอนั่นเองนะครับ มันให้ feeling ที่รู้สึกว่าขยับและดีมากๆนะครับ เนื่องจากว่าตัวเส้นลวดที่เราร้อยเข้าไปนั่นเอง ข้อเสียมันหมุนคอได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ คือมันมันไปแค่นี้นะฮะ แต่จริงๆอ่ะแบบอ่ะมันก็ต้องล้างนะครับ ในส่วนของลวด เพราะลวดมันเป็นลวดที่ชิ้นใหญ่มากๆ ด้านหลังนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากชิ้นส่วนที่เป็นหางนะครับ แล้วก็ชิ้นขยับนะครับของเอวนี่ นี่ หมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยสามารถติดกับ Action Base ได้นะครับ ซึ่งจะมีตรงตูดตรงนี้ เราก็แค่แงะ แงะ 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 นี่ทำดีนะครับ ตรงนี้ เพราะเราไม่ต้องไปถอดชิ้นส่วนนะครับ ก็คือตัวเนี้ยชิ้นส่วนจะอยู่กับหุ่นนะฮะทั้งหมดเลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดู Action Pose นะครับ ที่เราพอจะทำได้นะครับ นี่ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ แขนมันยืดออกมาได้ อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามองในมุมนี้นี่จะเท่มากเลย นี่ อ่ะ ตามนี้ นี่ action ของเขานี่เท่มาก นี่ ขอพิงกล่องหน่อยแล้วกัน สำหรับการใส่ในส่วนของ Action Base นะฮะ ก็จะใช้อะไรก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมมีฐานหกเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็เปิดออกมา มันจะเสียบตรงตูดได้แบบพอดีเลย อ่ะ แต่ มันค่อนข้างหนักนะครับ ในส่วนของตัว แมชชีนดราม่อน เนี่ยตัวค่อนข้างหนักนะครับ ก็ระวัง Action Base มันรับน้ำหนักได้ไม่ไหวด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ตามนี้สำหรับในส่วนของจุดขยับนะฮะ แมชชีนดราม่อน ของเรานั่นเองนะฮะ หรือว่า มุเกนดรามอนนะครับ จัดว่าสวยจัดว่าเด็ดนะฮะ นี่ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ มุเกนดรามอน หรือ แมชชีนดราม่อน ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันหนึ่งร้อย บาท กล่องนี้นะครับ ได้มาจากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ท่านเพื่อนชอบหรือว่าสนใจนะฮะ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยล่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม